เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะฮะก็ part ที่ 3 นะครับของเฉลิมฉลองครบรอบ 7 ปีนะใช่ไหม part ที่ 3 ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะเพราะว่ามีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับแล้วผมก็เล่นนะครับผมจนเก็บตั๋วนะครับสำหรับที่ทุกคนรอคอยได้ครบแล้วนะนั่นคือตั๋ว LR 3 ตัว 77 Special Summon นั่นเองนะครับผมที่ใช้ตั๋วสะสม 50 ใบนะซึ่งง่ายมากๆนะครับในการเก็บนะครับผมไม่ต้องถามนะว่าเก็บยังไงแค่เล่นเกมเท่านั้นนะครับผมทำตามนู่นตามนี่เขาไปนะฮะเดี๋ยวมันก็ได้ครบเองนะครับถ้าเกิดว่าไม่รู้จริงๆแปลไม่ออกจริงครับหรือว่าหมดสิ้นหนทางจริงนะฮะเข้าไปในกลุ่ม Facebook ได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมตามเข้าไปได้นะครับเขามีแอดมินลงไว้หมดแหละนะฮะเขาอาจจะเขียนไว้ตรงไหนก็เป็นเรื่องไล่ๆหาดูนะครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง mission นู่นนี่นั่นโน่นนะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมเมื่อวันก่อนไม่เมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้เลยนะครับผมเปิดได้โกคูมาแล้วนะครับผมตู้นี้นะจากตั๋ว7ใบเนี่ยแหละครับผมเปิดมาปุ๊บมิติโรเซมาปึ๊บเลยนะโอ้ตกใจมากนะครับแล้วก็ลุ้นว่าจะเป็นใครนะครับถามว่าอยากได้ใครมากกว่านะฮะ พูดยากนะเฉยๆทั้งคู่นะแต่โกคูก็ดีนะเพราะมันดูแรงดีนะแต่บีจิต้าก็ดีเพราะตีหมู่เหมือนกันนะแหมมันก็น่าได้ทั้งคู่นะแต่ว่านะ ได้โกคูมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ยังมีตั๋วแจกมาอีกนะครับอีก7ใบนะครับเผลอๆเปิดในนี้อาจจะได้บีต้าด้วยก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดเล่นๆกันก่อนแล้วกันนะเป็นการขัดดวงนะครับก่อนที่จะไปสู่ ตู้300ไม่ใช่300เพชร 300 <laughs> เพชรนั่นก็7 7 77เหมือนกันไงมีอันนี้ด้วยที่ใช้ Dragon Stone ไงผมก็สับสนทุกทีนะอันนี้300เพชร77เหมือนกัน ใครเพชรเหลือก็เปิดเลยแบบ ตัวอยากได้ตัว LR อะไรที่แบบว่ายังไม่มีน้อยๆอย่างเงี้ยคนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เงี้ยนะแบบสะสมเพชรได้ขุดอะไรมาก็สมควรเปิดตู้นั้นนะตู้300เมตรนั่นนะคือไปเล่นด่านแบบว่าพวก สตอรี่โอ้ยตื่นเช้านะครับลิ้นพันกันนิดนึงนะฮะนี่คือแบบว่า <laughs> ตื่นมาแล้วก็มาทำคลิปนี้เลยนะผมคือแบบว่านั่งเล่นอยู่ประมาณสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมาเปิดให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะลิ้นก็ยังพันกันนิดนึงนะอ่ะมันว่าเข้าไปเล่นใครที่เป็นมือใหม่ๆหรือว่า ID ใหม่ๆอะไรพวกนี้นะก็สะสมเพชรได้นะครับก็ไปเปิดตู้300เนี่ยคุ้มอยู่นะสำหรับความคิดผมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก่อนเจ้าตัวเล็กกัดกันใหญ่เลยนะเรามาเปิดตู้นี้ก่อนนะครับผม Ticket Summon นะฮะโอเคขัดดวงนะฮะในระหว่างที่ลูกหมากำลังกัดเสียงดังก็ว่าเฮ้ย แบลลี่ เฮ้ยเทียนหยำเจ้าอ่ะ LR มาเนี่ย สรุป LR มาเลยนะฮะ โอ้ได้ LR แบบตัวฟรีอันนี้นะไม่แน่นะแต่ผมได้แค่ตัวเดียวผมบอกไปแล้วนะเหมือนจะได้ฟรีเซอร์17แค่นั้นเลยแม่งเห็นคนอื่นเขาได้กันเยอะแยะมันมีไอโกคูพ่อลูกตัวใหม่ด้วยใช่ไหมนั้นผมไม่ได้เปิดเลยนะตู้นั้นนะข้ามอย่างสนิทใจโอ้โหมึงหน้าตู้แน่นอน <laughs> หน้าตาแบบนี้หน้าตู้อยู่ไหน <laughs> โอ้โห <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเหลืออีก2ใบไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็มีอันนี้เอ้ยอันนี้หูอีกตั้ง8ใบผมคงไม่ได้เพิ่มเลยมั้งแต่จะมานั่งไล่เปิดก็ดีเหมือนกันนะเป็นการแบบว่าเสียเวลาดีนะเผื่อแบบเฮ้ยได้ก๊อตอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้นะ มันคงไม่มีแจกแล้วล่ะ part ไหนละเนาะ เพราะงั้นเหลือค้าไว้อย่างงี้ก็กระไรอยู่นะครับเดี๋ยวมาเปิดเล่นๆนะครับเป็นการฆ่าเวลานะครับใครที่อยากจะรอ ตอนที่เปิด ตู้อะไรนะ50ใบเนี่ยนะครับ77 70มันคือ77ตัวใช่ไหมแล้วก็ได้ LR 3ตัวใช่ไหม ไอ้ตู้นั้นน่ะก็เดี๋ยวรอข้ามไปเลยนะครับ skip ไปเลยได้นะ เฮ้ยวิสมา <laughs> มาทำไมตู้แบบนี้มันวิสมันมีวิสกับบิลมีความหมายอะไรไหมไม่มีนะ เฮ้ยมีดิได้ตัวใหม่เลยไงได้ LR นี่เลยไงเฮ้ยนี่ได้ Super Saiyan 3ด้วยนะเว้ย SR ว่ะตัวเดียว SR มา LR โอ้โห LR ใหม่ <laughs> LR ใหม่ฟิวเจอร์ตกใจหมดเลย ยังไง ถ้าได้วิสบิลก็คือได้ตัวใหม่เลยนะเฮ้ยเบจิต้าว่ะฟิวชั่นได้ LR โอ้ไม่ว่ะ <laughs> มาหลอกมาหลอกแต่เบจิต้ามาก็ดีนะครับมาหลอกหน่อยก็ดี กดจกแตก ลูกหมาก็ทำการกัดตลอดนะครับเพราะว่ามันยังเช้าอยู่นะครับ ก็เลยคึกคักมีแรงเยอะนะครับ เพิ่งจะไปวิ่งกันมา โอ้ห่างมาแต่ว่าพ่อมันไม่มานะ <laughs> พิกโกโลไม่มานะครับ มีแต่พ่อบุญธรรม <laughs> พ่อที่แท้จริงไม่มา โบแจ็คไป โกฮังก็ต้องโบแจ็คนะ เฮ้ยลูกหมา นี่จะกัดกันทำไม เสียงดัง เหมือนจะสงบศึกได้แล้วนะหรือเปล่า ยังไม่ค่อยแน่ใจอะไรไม่เป็นไรเรามาเปิดกันต่อ <laughs> โคตรเรียวนะครับคลิปแบบเรียว โอ้โหผิดคู่เฮีย แหมมันตัวเดียวมันก็เสียวได้อยู่เห็นคนได้ตัวเดียวเยอะแยะนะ ปาด ทาโกมา อู้ อู้หน้าตู้ let's go เซโนลูปาเซโน อู้ อู้ ไม่มีเซโนว่ะ เฮ้ย what what โอ้ย Gotcha, bitch. ผิดปี โอ้ยแม่งเอ้ยเกือบเท่แล้ว ใครบอกให้รวมมายังไม่ต้องรวมก็ได้ มันใช่มันนี่แหละแต่ว่าแม่งเสือกรวมมาให้แล้ว โอ้ยเกือบแล้วอีกคนนิดเดียวเกือบเท่โอ้โหคนนี้ทั้งแม่งมาคนเดียวเลย <laughs> โยนไม้ทิ้งไประหว่างทาง <laughs> บินมาโยนทิ้งเรียบร้อยนะครับไม้ก็มาทั้งไม้ก็มา โอ้โหแม่งเอ้ยลุ้นแทบตาย ลุ้นนะลุ้นนะเมื่อกี้นี้ใช้ได้อยู่นะเห็นไหมตัวเดียวก็เสียวได้เว้ยเสียวจะตาย อ่ะต่อมานี้นะฮะ เปิดอันนี้แหละเผื่อได้บีต้า <laughs> ใครมันจะไปคิดเผลอๆเปิดต่อเนื่องกันได้เฮ้ยโหแม่งมิติโรเซ่ไม่มาวะเอาจบแล้ว ไอ้เม่ง <laughs> ไอ้เม่งกับไอ้เด็กแสบ ไม่มีทางนะครับ อ่าฮะ โอเค โอ้ยได้ SR ด้วย โกคูนะครับ มาทำไม โอเค เหลืออีก4ใบเก็บไว้ก่อนเผื่อมันแจกเพิ่ม <laughs> คงไม่รู้หรอกว่ามันแจกหรือเปล่านะครับอ่ะมาถึงแล้วนะครับผมได้เวลาที่เราจะเปิดนะครับ time stamp ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมว่าถึงเวลา 7 Anniversary Special Summon นะครับผมนะการันตี Recruit LR 3 ตัวนะครับนะฮะมีเวลาเหลือให้เปิดอยู่นะครับแล้วก็มีหน้าตู้เยอะแยะมากมายนะครับผมเป็นตัวสาย support ที่ ค่อนข้างดีนะมันไม่มี list ตัวละครให้ดูแล้วผมจะกด list ตัวละครสักหน่อยไหนดูดิใส่มา support ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าก็ที่ใช้งานได้จริงๆก็มีแค่ไม่กี่ตัวข้างหน้านะครับมีแค่เจ้านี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 ่ เจ้านี่พอได้แต่ก็ตกยุคไปแล้วนะครับเจ้านี่ก็ยังพอได้แต่ก็ตกยุคไปแล้ว แล้วก็มาถึงตรงนี้เท่านั้นนะเฮอร์คิวนี่ ไม่ค่อยน่าใส่ทีมเท่าไหร่แล้วนะครับบางตัว ECA ก็ยังไม่รอดไม่มี list ตัวละครให้ดูเหรอ ไม่เป็นไรนะ summon rate นี่ไงอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาดูอ๋อมันย้ายตำแหน่งนะครับโอเคนี่โบลงโบลี่ GT แปนทังไหนวะมี LR อะไร Super Saiyan โกฮังยูสอันนี้ไอที่เป็น โบแจ็คนะ movie โบแจ็ค เฮ้ยมันมีการันตี summon 75 76 77คืออะไรวะมี normal summon ด้วยเหรอไหนดูดิ LR นี่ถึงตรงไหนครับเนี่ย ถึง LR ตัวใหม่ตัวไหนขนาดไหนนะ ไม่ใหม่มากนะแค่โกก็อตกับแค่โกก็อตนะถึงอาจจะถึงแค่โกก็อตนะใหม่สุดนะโอเคมา let's go ถึงเวลาแล้วนะครับนึกว่าจะมีแบบว่าพวก LR ใหม่ๆมาด้วยนะแต่ว่ามีแค่โกก็อตก็โอเค บินมาแบบนี้ Fusion Blue ซะหน่อย ไหนๆมันยังไงก็ได้ LR อยู่แล้วนะ เฮ้ยเป็นแค่ซูเปอร์เบจิโต้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไร ค่าเท่ากันนะครับ สำหรับตู้แบบนี้ที่มันไม่มี Dokkan Festival เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่จะต้องเป็น เบจิโต้หรือเบจิโต้บลูก็ได้โอเค SR ตัวที่1เปิดกันอย่างยาวนานแน่นอนนะไม่ค่อยอยากจะนับเลยมันแบบเหมือน มันน่าจะเหมือนแบบไม่มีที่สิ้นสุดปะขนาดแบบเราพูดตั้งแต่ปีที่เท่าไหร่แล้วที่มันเริ่มมีแบบตู้55 66 77ใช่ไหม ก็รู้สึกว่า50กว่าเนี่ยก็ยาวโคตรแล้วนะครับที่ยาวไปถึง77ปีหน้า88 99โอ้โหแล้วปีที่10เท่าไหร่วะ101พอดีอะไรอย่างเงี้ย โอ้99กับ101นี่โหปีที่10นี่ดูแบบว่า <laughs> น่าสงสารนะ ใช่ไหม จะเป็น110ก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวปีที่11จะทำไงนะใช่ไหม จะถึงหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าเกมจะอยู่ถึงปีที่11หรือเปล่าเนี่ยแต่ก็น่าคิดอยู่นะจะวนเวียนเอาตัวละครป้วนเปี้ยนมาทำขายได้อีกสักกี่รอบฮะคือมึงแบบว่าอยู่ไปสัก10ปีเนี่ยผมว่าแม่งคือเอา แอนิเมชันท่าตัวละครมาเรียนเป็นการ์ตูนทั้งเรื่องได้เลย <laughs> มึงทำการ์ตูนใหม่ได้เลยโอเคนะตู้เทียนนะครับไม่ได้ไม่เอานะความจริงอยากได้พวกแบบว่ากาลิกจูเนียอะไรเงี้ยนะอย่างนี้ท่าคล้ายแต่ไม่ใช่นะครับ ดูตัวเตี้ยตันๆเหมือนกัน แต่ว่ากาลิกมันไม่ได้ยกแขนนะ มีกาลิกมีเซลนี่แหละแล้วก็มีฟรีเซอร์ม่วงแหละของดีนะ แต่ว่าจะมาให้เราหรือเปล่า <laughs> มาเทียนดูจากส่ง LR แม่งก็เก่าแน่ๆเลย <laughs> เก่าๆนะครับแต่ไม่เป็นไรครับชินแล้วครับชาชินแล้วดวงเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นไอ้พวกตู้ฟรีอ่ะผมก็ไม่ได้ดวงดีกับตู้ฟรีมากหรอกแต่ปีนี้ได้จากตู้ฟรี2อันเลยนะ ปกติอ่ะตู้เพชรอ่ะผมจะดวงดีเว้ยแต่ว่าตู้ฟรีอ่ะผมจะแบบเฉยๆเว้ยแบบ เลื้อนๆอ่ะคนอื่นเขาแบบหูของฟรีได้ของดีงั้น แต่ของผมนี่นะโอ้โหอย่าเรียกว่าฟรีอย่างเดียวนะครับขอให้เป็นตั๋วด้วยดีกว่าไปซื้อปีลาฟมา 4-5 ตัวไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอ้โหโคตรหลอกแดกนะครับเลยเลิกเลยนะ ลาขาดนะต่อให้มันจะได้แบบรอบต่อไปกูก็ไม่ซื้อแล้วเพราะอีก10รอบต่อไปแม่งก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับลาขาดปีลาฟ อันนี้เป็นความยาวนานนะครับที่ไม่ได้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้แบบว่าโอ้โห แต่ละตัว ซูเปอร์บวิด มาจินบู ถึงไหนแล้วครับเนี่ย50ตัวหรือยังครับ เนล เบอร์เตอร์ เรียกชื่อแม่งแล้วไม่มีอะไรพูดนะครับไปถึงที่สุดละสุดทางละ รออย่างเดียวครับตอนนี้ว่าจะเป็น LR อะไร โกฮิตนี่ก็ดีมากๆโกฮิตนี่ก็จะดีมากๆ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
มาแล้วอู้ยูไอโล โอ้ระหว่างทางไม่มีเลยมาถึงได้ UI ล้น โอ้แม่งเอ้ยเป็นใครไม่เป็น UI ล้นแจกอะไรก็ตอนนี้ไอ้โกก็ โคตรแจก ชาวบ้านจะเบื่อก็หมดแต่ดีนะที่มันอยู่ตู้ใหม่แต่ผมก็ไม่ได้มันเหมือนกันนะครับดีแล้วล่ะมาเดี๋ยวยังไม่ลุ้งแต่โก กู UI โอเคตอนนี้น่าจะดาวลุ้งมาดีนะครับถือว่าดีอยู่นะ ไงก็เป็น support นะมันก็เล่นได้อะทีม Android ตอนนี้ ว่ะเดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำคลิปรีวิว 17 18 Android เลยนะเพราะฉะนั้นได้ตัวนี้มาก็ดีนะ แต่แม่งช้ำว่ะไอ้ ได้ใครไม่ได้มันไม่ได้แย่เลยนะเว้ยแต่ดันแหมร่างนี้แล้วมา reverse ให้เป็นร่างนี้ให้ด้วย <laughs> ไอ้นี่มันก็เป็นโกก็อตเหมือนกันไงแม่งแต่มันผิดพลาดโอเคนะผมประมาณนี้นะถือว่าโอเคอยู่นะไอ้ตัวเนี้ยดาวลุงนะครับไอ้เนี่ยอาจน่าจะทางแรกเลยซ้ำเพราะว่าผมแบบ ไม่เคยได้มันเลยอ่ะถ้าไม่เคยได้มันเลยไอ้ตู้ใหม่นี้ก็ไม่ได้นะแต่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะไปลองไปเช็คดูดีกว่าไปเช็คดูพร้อมๆกัน มา ไหน สีม่วง โกคูอยู่นี่ นี่ไงยังไม่เปิดสักทางเลยครับทางแรกนะครับผมเพราะฉะนั้นโอเคเลยนะสำหรับผมถือว่าโอเคเลยนะทางแรกไอ้นี่ดาวลุงเยี่ยมไปเลยนะครับส่วนโก UI ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะแล้วครับผมและนี่ก็คือการเปิดตู้77นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับได้ตัวที่ต้องการแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยถ้าเกิดไม่ได้ตัวใหม่ก็ให้ได้ตัวที่ยังไม่รุ้งแบบผมนะถือว่าโอเคนะระหว่างทางโอ้โหไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ได้เทียนมาตัวหนึ่งนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนกันนะเอาละครับผมและนี่คือทั้งหมดนะสำหรับวันนี้นะครับผมมีตัวอะไรที่คุณเปิดได้ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ